อยู่หั่นละ
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มัดพาเพลิน
แต่ง
พามาเบิ่งบรรยากาศ
พวกก็งึดเด้
หลกกล้าอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาจ้าบรรยากาศดีดีพ่อแม่พี่น้อง
งึดเขาเจ้าหาเงินมาเล่น
งึดอยู่
หลกกล้าไปก็เว้าเรื่องนั้นเรื่องนี้
อันนี้ยายหนูถอยแล้วเดี๋ยวนี้
ตามประสาน่ะเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งจ้า กล้าก็หลกยากยาก
มื้อหนึ่งนะ
ต้องมีเสียมทุกคนเด้พ่อแม่พี่น้อง เบิ่ง อันนี้ก็มีเสียมสักไว้ เพิ่นสิโศกโศก
มันต้องเศรษฐีพู้นแหล้วหาเงินมาเล่นได้ปานนั้น
โศกไปซะก่อน นี่ล่ะเบิ่ง สิมีเสียมอยู่เคียงข้างทุกคนเลย โศกซะก่อนแล้วจั่งดึง บ่ซั้นบ่ขึ้น มันงามแรง รากมันอยู่เลิกจ้า
กับโตมาแม่นบ่
อืม
ไปอัดผู้นั้น
โอ้
ขึ้นบาง10หัวหัวละ หมื่นเนาะ
โอ้ มันสิจุกคอเจ้าของจักมื้อเนาะ
เฮ้ย มีแต่ คนอยู่หั่นน่ะมีแต่ รายวัน
อืม อันนี้ก็รายวันนี่ ขายมาวันๆ <laughs> โอ้
มีแต่รายวันมันเลยเด่น
จ้ะ
คือเฮาคือตรงสินี่ไปเล่นนี่บ่มี น้อย จุ่มลังจุ่มๆอยู่หั่นน่ะ มี
อืม
แต่เฮ็ดเดียวกันหมด
อืม
อีหลี ก็บ่ได้ว่าเขาดอกว่าก็ความถูกของเขาเนาะ
จ้ะ
ขอกะเข็ดอิหยังกะเข็ดหมด
คัน เอ้า คันไปหม้องหั้นมีหมอนวดเด้
เออ
<laughs> มื้อใดมื้อใดก็อ้างแต่ไปนวดอยู่ใต้ร่มบารมี
ผมนั่นนี่ศักดิ์สิทธิ์เด้
แม่น ผู้ใดไปก็มีความสุขเพิ่นว่า บัดกลับมาแล้วหน้าบูดอู้ยู้อยู่
อย่าไป
<laughs> ทั้งผัวทั้งเมียบัดไปแล้วเพลิดเพลินหลายไปหาความสุข
อย่าไปละเรื่องขนาดมันเนาะ
บัดไปแล้วมีความสุขหลาย บัดกลับมาเฮ็ดอู้ยู้อยู่ หลกกันสามสี่คนนี่บ่พ่อ
แม่
โอ้
ตัวสำคัญเนี่ยผู้นั่งเฝ้าแผงเนี่ยตัวสำคัญกว่าหมู่
แม่น ห่าลางมื้อหลอยงับแผงไปพู้นแหล้ว
เออ
คักคักขนาด
ไปห่มบารมีนั่นแหล้ว ให้กระต่ายติ ติ นึกว่าให้กระต่าย
ซ้ำนั่นไปเอาน้ำเอาไปกินไม่ใช่เอาไปเข้าเอาคนเอง
เออ
เบิ่งแต่ใส่รองเท้า
ส่วนเบิ่งเพียง เอาพี่ดวนแถมมาก็ก่อนมันก็บ่ได้เด้นี่
เอาไปตัดเอา
ผ่านผ่านผ่านบ่ผ่าน
ป๊าด
เดี๋ยวว่าไปตัดต่อเนาะ
แม่น กล้างามคัก
แต่ยังแต่น้อยๆนึกว่า บ่พี่ปานนี้สิเด้ <laughs> ไอ้หยังก็จะพี่กับพี่แน่สิเด้โอ้ย
<laughs> แล้วกินข้าวแซ่บ <laughs>
อุดมสมบูรณ์ครับเนาะ
โอ้ กล้างาม
ทางอื่นทางไกลทางเคยมีบ่ครับ
บรรยากาศก็ดี
แต่ว่าผมก็ว่าแม่นเสียกล้าคักๆแล้ว เอาขึ้นมาเบิ่งได้ครับ เสียกล้าเป็นไงล่ะ ครับ เห็นว่าเห็นมาพิเศษพิเศษเลย
เอาฮ่มสักไปนำเรื่อยๆเลย โอ้
มันสิมี
ฮะ
มันสิตัดต่อเอา มันข้อว่าสิเอา
ได้
ตัดเอาอันวะ
แม่น
กล้าบ้านตุข่อยได้
คือขึ้นค่ำแท้แม่
อากาศมันเย็นเด้ลูก
ไปหยังก็สิมานี่ล่ะ
มันได้ยามนี้ล่ะว่าติว่าได้เวียกได้ยามนี้
ได้ยามนี้เหรอ
มันบ่เฒ่าโพดติ มันคืออันยาวอันใหญ่แท้
บ่เด้ เทื่อแรกมาน้ำท่วมเด้อลูก
ติ
ท่วมมันเลยนี่ น้ำล้นมาแต่พี้
โอ้
จากหนทาง
ได้ไถหว่านใหม่ติ
รายได้ไป
บ่
ฮะ
ได้รายได้ไป
ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว
เอาอัน
ของพ่อสิ 2,000 คนเหรอ
เอาอันนั้น อันที่ว่าอัน
มัดกันบัดนี้เฮ็ดคลิปยาวสิมัดมานี่
จ้า
ที่เขาเขียนว่าอิหยังก่อนเนาะ เพิ่มบัญชีรับเงินนั่นแหม
แม่น เอาแสดงว่าเขาให้รับแล้วเด้นั่น
มันเข้าไปบ่ได้แหม
คือสิบ่ได้
เข้าไปฮอดตรงใดก่อนเนาะ ไอ้ตรงนั้น อิหยังวะ ใบภาษีอิหยังนั่นแหม
อ๋อ
บอกใบภาษีบอก
โอ้ มันต้องใจเย็นๆเนาะ <laughs> เสียกล้าอีหลี
หางมันขาด หางมันยาว